ผอ.สนองชัยชนะนะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่
ของดีเมืองเหนือเอื้อเฟื้อชุมชนในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประสานความร่วมมือ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนจะจัดขึ้นอีกในโอกาสต่อไป
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอนุชาสุพจน์พงศ์นะครับผู้
ชุมชน เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับลูกค้า ผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรายคน โดยจัดแผงไม่คิดมูลค่าตลอด สามวันประสบปัญหาโควิด สิบเก้า และในการจัดงานในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือ จากศูนย์การค้าโลตัสเชียงใหม่คำเที่ยง บริษัททรูคอร์ปอเรชั่น ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
ธกสสาขาธกสและโลตัสสาขาเชียงใหม่คำเที่ยงจึงจัดโครงการเพื่อสนับสนุนเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการ ลูกค้าและลูกค้าธกสที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเป็นความต้องการตลาดนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็ เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจต่างๆเนี่ยนะครับผลิตสินค้าที่มีคุณภาพพัฒนาสินค้าของตัวเองมา มีแหล่งขายสินค้าในทางโลตัสสาขาเชียงใหม่ เชียงใหม่คำเที่ยงนะครับสำนักงานธกสจังหวัดเชียงใหม่
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้บริหารทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ธันวาคมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับโลตัสนะครับและในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อยกระดับจะสนับสนุนในส่วนของข้าวสาร ของสปตจำหน่ายในทุกสาขานะ